สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะคะ คุณได้คิงถือเหรียญนะคะ ส่วนเขาเป็น Eight of Swords ใครที่โสดสนิทนะคะ มีโอกาสจะได้เจอความรักที่ยิ่งใหญ่นะคะ ความรักที่ชัดเจน คนคนนี้เป็นข่าวดีสำหรับคุณนะคะ การเข้ามาของเขาเนี่ยจะทำให้คุณมีความสุข มีไพ่ The Situation will improve แปลว่าคนนี้จะดีกว่าคนเก่าๆที่ผ่านๆมานะคะ แล้วก็ Stay optimistic about your love life นะเอ่อเปิดใจได้ค่ะ คนนี้มองเอ่อความสัมพันธ์ในแง่บวกได้เลยนะคะ แล้วก็ไปต่อกันได้ยาวๆ ส่วนใครที่มีแฟนอยู่แล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการให้โอกาสกันใหม่นะคะ การปรับความเข้าใจกัน ความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหาเนี่ยจะคืนดีกันได้ สถานการณ์จะดีขึ้น ส่วนใครที่ไม่ได้มีปัญหากันนะคะ ก็ความสัมพันธ์ราบรื่นดีนะคะ อาจจะมีข่าวดี อาจจะมีการ เอ่อตัดสินใจที่จะทำอะไรร่วมกัน ทำให้ครอบครัวมันมีความสุขมากขึ้น หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจเงินทองก็ได้นะคะ